พระมงคลมิ่งเมือง หรือพระใหญ่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอำนาจเจริญ พุทธอุทยานและพระมงคลมิ่งเมือง ตั้งอยู่ตำบลบุ่ง บนเขาดานพระบาท ริมทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสอง บริเวณโดยรอบเป็นหินดานธรรมชาติ ร่มรื่นด้วยพันไม้นานาชนิด ซึ่งได้รับการปรับแต่งให้เป็นพุทธอุทยาน ประดิษฐานพระมงคลมิ่งเมือง หรือพระใหญ่ พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดอำนาจเจริญครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งในจังหวัดอำนาจเจริญ ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาชม มากราบไหว้มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดอำนาจเจริญครับ ช่วงงานบุญประจำปีหรืองานนมัสการพระมงคลมิ่งเมือง จะมีการจัดงานจัดสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมพระมงคลมิ่งเมือง และมากราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคล และภายในงานยังมีของกินมากมาย ของเล่น เครื่องใช้ เสื้อผ้า และอื่นๆอีกมากมายตามทางเดินไปยังพระพุทธรูป พระใหญ่หรือพระมงคลมิ่งเมือง เป็นพระคู่บ้านของชาวจังหวัดอำนาจเจริญ เปรียบเสมือนเป็นแลนด์มาร์คของชาวจังหวัดอำนาจเจริญ ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาชมความสวยงาม ประเพณี หรือสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวจังหวัดอำนาจเจริญครับ